โอ้ย สดๆจากแม่น้ำเลยครับผมโอ้ตัวนี้แห้งสดๆเลย สดจากแม่น้ำลำเซบก แต้มที่สองแล้วครับ ตัวที่สองแล้วครับผม ยังสดๆอยู่ครับ บินแนวแนวเลย ครับบรรยากาศ น้ำใสเขียวเลยครับ ใส่ ครับอีกตัวหนึ่ง สองตัวครับ ก็ปลากดสามตัวครับ กุ้งสองตัวอยู่ครับ ครับมือหมด สามคนครับ อีกคนหนึ่งบอลเห็น สองแต้ม